นะคะ เขาไปรักษาเนื่องจากโดนโซดาไฟลวกเอานะคะ หมดไป2 ล้านบาทนะคะ สวัสดียามสายนะคะ แดดหนีไปแล้วค่ะ แต่ตากแดดตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ วันนี้ คุยเรื่องอะไรดีเอ่ย พูดเรื่องโซดาไฟดีกว่า นะคะ เห็นคลิป ของเพื่อนท่านหนึ่งนะคะ เขาไปรักษาเนื่องจากโดนโซดาไฟลวกเอานะคะ หมดไป2 ล้านบาทนะคะ นอนโรงพยาบาลนะคะ
รักษาตัวเป็นเดือนเลย
สาเหตุที่เขาโดนลวกนะคะ ก็เพราะว่า เขาไปซื้อโซดาไฟนะคะ มาเพื่อทำการ แก้ไขปัญหาท่ออุดตันนะคะ สุมาลีก็อยากใช้นะคะโซดาไฟ คิดอยู่เหมือนกันว่าจะใช้อยู่ใน 4-5 วันเนี่ยว่าจะใช้อยู่เหมือนกันนะคะ เพราะอะไรเพราะว่ารู้สึกว่าชักโครกมันกดไม่ค่อยลงนะ แล้วก็บังเอิญว่าที่บริษัทเนี่ย เขาก็สร้างห้องน้ำใหม่ แล้วก็เตือนแล้วเตือนอีกว่าอย่าเอาทิชชู่ทิ้งลงไปนะคะ แต่บางทีผู้ใช้บริการขาจรเขาก็ใส่นู่นใส่นี่ลงไป แป๊บเดียวมันก็เอ่อล้นนะคะ ทีมช่างรับเหมาเขาก็ มาช่วยแก้ไขให้อย่างฉับพลัน โดยการให้เราซื้อโซดาไฟนะคะ เพื่อมาเทลงท่อ ถุงหนึ่งก็80 บาทเขาทำของเขาเองนะคะ เพียงแต่ว่า เห็น ผู้เกี่ยวข้องเขาไปซื้อโซดาไฟนะคะ ถุงหนึ่ง40 บาท 2 ห้องก็80 บาท แล้วก็โอ้โห ได้ผลเลยนะคะ สุมาลีมาทำงาน เห็นห้องน้ำสะอาดสะอ้าน แล้วก็กดลงโครมโครมเลยนะคะ สุมาลีก็คิดเหมือนกันว่าเฮ้ฉันจะต้องไปซื้อโซดาไฟมาจัดการห้องน้ำฉันบ้างแล้วนะ ก็ปรากฏว่ามาเจอ คลิปของท่านหนึ่งที่มีข่าว เกี่ยวกับโซดาไฟนะคะ ที่เขาเป็นผู้ประสบเหตุเป็นผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเองนะคะ ก็มาเล่าเลยว่าเขาซื้อโซดาไฟนะ โซดาไฟน่าจะมีทั้งน้ำมีทั้งเกล็ดนะคะ มีอย่างผงหรือยังไงเนี่ยค่ะ แต่ท่านนี้เขาซื้อแบบน้ำมานะคะ เขาบอกว่าเขาจะเอามาใส่อ่างล้างจาน แต่เขา ถือหรือเขาเปิดมาชนิดไหนไม่ทราบ ก็ทำให้เกิดการกระแทกแล้วหกแล้วก็ลาดใส่เขานะ ตั้งแต่นี่ลงไปเลยนะคะ ทั้งตัวเลยนะคะ แถบนี้เรื่องไงเนี่ยเห็นแผลเป็นเขาเหมือนโดนไฟไหม้น้ำร้อนลวกนะคะ เขาก็มาเตือนแล้วก็ให้พวกเราระมัดระวังนะคะ เสียค่ารักษาพยาบาลไป 2 ล้านบาทต้องเอาเนื้อจากสะโพกหรือไงเนี่ยมาปะมาแปะเพราะโซดาไฟเนี่ยนะคะมันกินเนื้อค่ะพอมันโดนเนื้อเราเนี่ยมันจะกินเนื้อแล้วมันจะเนื้อจะสุกเลยนะคะแล้วจะต้องทำการเอาเนื้อดีมาปะแปะเขาก็โชว์แผลให้เห็น สุมาลีก็มาเล่าว่าตัวเองก็เกือบไปแล้วเหมือนกันนะคะว่าไม่กี่วันนี้ว่าจะลองซื้อมาสักถุงหนึ่งก็ไม่แพงลองใส่ลงไปในชักโครกดู แล้วก็สุมาลีก็เห็นเขาแบบนั้นนะคะแล้วก็พอที่จะจำความได้ว่าหลายปีก่อน หลายปีแล้วล่ะค่ะ4 ปี 5 ปีหรือไงเนี่ยก็มีคุณผู้หญิงท่านหนึ่งเหมือนกันนะคะ เขาก็ซื้อโซดาไฟเหมือนกันนะลักษณะเนี่ยค่ะ เอามาใส่ในชักโครกนะคะ จำได้นะแล้วเขาก็เทลงไปในชักโครก ทิ้งห่างไปกี่นาทีไม่ทราบนะคะ เขาเดินให้หลังกลับเท่านั้นล่ะค่ะ มันระเบิดใส่นะคะ มันลวกแผ่นหลังเขาแขนขาของเขานะคะเสียหายรักษาตัวร้องโอดโอยราวกับถูกน้ำร้อนลวกไฟลวกนะคะ ก็มาเตือนกันนะคะพอดีเราดูสารพิษเกี่ยวกับไซยาไนด์ก็ทำให้นึกถึงโซดาไฟได้นะคะ ที่พวกเราเนี่ยชอบเอามาใส่อุดท่อที่อุดตันนะคะก็ขอเตือนเลยนะคะอย่ายุ่งอย่าใช้ดีกว่านะคะถ้าไม่มีความชำนาญนะคะหลีกเลี่ยงได้เป็นหลีกเลี่ยงเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ